หนึ่งสองสาม
ใช่แล้วใช่แล้ว นั่นคือซอมบี้มัธยม
มาแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ทันแล้วล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่ทันแล้วเหรอ
เออ
น้องพี่ช่วยแค่นี้นะพี่ไปแล้ว แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่ใช่ไหมคะที่เราจะมาล่าท้าผีกันน่ะ
ที่นี่แหละ นี่แหละโรงเรียนร้างอะพี่กุ๊กดูดิ เนี่ยเฮ้ย
ทุกคนวันเนี้ยพี่กุ๊กอะจะต้องการที่จะมาล่าท้าผีโรงเรียนร้างเผื่อเราจะเจอเบาะแสของกระสือฟ้าแฝดหรือว่าเบาะแสของ ผีผ้าห่อศพดึงดึง
เฮ้ย แล้วทำไมเราถึงต้องมาพิสูจน์ที่โรงเรียนร้างเลยล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็เพราะโรงเรียนร้างที่นี่เคยมีประวัติว่ามีคนเจอสิ่งลึกลับลี้ลับอยู่ในที่นี่เพราะที่นี่นะคะมีป่ากล้วยเยอะมากเฮ้ย
อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเจอตานีเฮ้ยพี่กุ๊ก
ฮะ
ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนร้างอะเป็นบ้านร้างดิดูดิ
เฮ้ยไหน
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เสียงเลยปี๊ดวัดเสียงเหมือนเปรตเลยพี่กุ๊ก
เหรอ
อืม
เฮ้ย เดินมาไกลอะมันมีความแบบ ปวดชิงช่องอะ
เฮ้ย งั้นไปหาห้องน้ำกันเถอะพี่กุ๊ก
เฮ้ย
ดูดิดูดูดิดูซากของเก่าเต็มเลยอะ
โอ้นั่นน่ะสิโอ้ยหลอน โอ้ระวังนะคะระวังนะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวังทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย ข้างหน้าพี่กุ๊กกุ๊ก เหมือนจะเจอ คล้ายๆนะดูดิด้วย
เฮ้ยทางเข้าไหนอะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเหมือนจะเป็นประตูห้องน้ำหรือเปล่าไม่รู้
ประตูห้องน้ำ
เออ
โอเคเลยกำลังปวดชิงช่องพอดีไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่อ่ะปล่อยตรงนี้เลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยปล่อยตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอายคนอื่นเขา
เฮ้ย ไปเถอะ เฮ้ยนี่พี่กุ๊กใช่แน่ๆเลย
เฮ้ยเราเจอห้องน้ำแล้วเย้
เฮ้ย
นี่แหละนะเขาถึงเรียกว่าสุขา
อืม ทำไมมัน น่ากลัวเงี้ยพี่กุ๊กกุ๊ก
เหมือนห้องน้ำร้างเลยค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ว่าเหมือนแล้วล่ะ
มันไม่มีคนอยู่เลยทุกคนดูดิ
ดูดิ
เฮ้ยดูสิ
เฮ้ย
โอ้ยโล่ง
กุ๊กกุ๊กเราไปเปิดประตูห้องนั้นดิ ห้องนั้นอะ
เฮ้ยไม่เอาหัวชี้ช่องเดี๋ยวขอไปห้องน้ำก่อนนะ
อืม โอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่เอาพี่จองห้องนี้พี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
โอ้ยก็มันมีตั้งสองห้องนะพี่กุ๊กผู้หญิงกับห้องในสิจะได้แบบดูปลอดภัยไง
เหรอ
เออ
ห้องนี้ก็ได้ เออ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ทำไมห้องมันปิดอยู่ มีคนอยู่เหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
มีคนอยู่เหรอ
ไม่รู้ดิ
เอาแล้วนะงั้นจะเปิดแล้วนะคะ
อืม อืม
หนึ่งสองสาม ซอมบี้ ไปทางไหนไปทางไหน
นั่นดิเฮ้ย
ไม่มีคนเลยอะ
เฮ้ย ตรงนู้นเหมือนมีคนอยู่เหมือนมีนักเรียนอยู่พี่กุ๊กกุ๊ก
มีนักเรียนเหรอเออใช่ใส่ชุดเหมือนนักเรียนจริงด้วย
เออ เฮ้ย
รีบไปดีกว่า น้องน้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ นี่นักเรียนจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นซอมบี้หรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ได้เป็น
ทำไมเขาถูกมัดไว้อะ
ไม่ได้เป็น แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย ชุดนักเรียนเหรอ
อืม
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วทำไมเฮ้ยน้องน้องเมื่อกี้พี่อะไปเจอในห้องน้ำอะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อะหน้าขาวๆปากแดงๆเหมือนมีเลือดออกมาด้วยอะน้องรู้ไหมว่าเป็นตัวอะไร
ที่พี่พูดถึงอะใช่ตัวที่มันมีเสียง อะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะพี่
ใช่แล้วใช่แล้วแหวอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตัวเหมือนกระดูกจะหักอะเออเอออย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้เกือบจะมาหักคอพี่อะ
ใช่แล้วใช่แล้วนั่นคือซอมบี้มัธยม
แล้วประถมกับมัธยมอะแตกต่างกันยังไงอะ
ก็เพราะซอมบี้มัธยมอายุมากกว่าซอมบี้ประถมไง
เฮ้ยแล้วน้องไม่ใช่ซอมบี้ใช่ไหมอะ
พี่อย่าเพิ่งพูดเยอะเลยตอนนี้พี่รีบช่วยแก้มัดผมเร็วมันมาแล้ว
มาแล้วเหรอ เฮ้ยมาแล้วจริงด้วยรีบแก้มาเร็ว เฮ้ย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 มาแล้วอะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยไม่ทันแล้วล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่ทันแล้วเหรอ
เออ
น้องพี่ช่วยแค่นี้นะพี่ไปแล้ว อ้า
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
อ้า
เราจะไปช่วยเขาดีกว่าไหมนะ
เราจะช่วยยังไงอะ
กันซอมบี้ไปไงอาจจะทันก็ได้ เฮ้ยแกเป็นซอมบี้ทั้งคู่แล้ว
กลายเป็นซอมบี้ทั้งคู่แล้วอะ อ้าช่วยด้วย เฮ้ยลืมไปนี่มัน นกหวีดหมอปลา
เฮ้ย เฮ้ยมันกลัวเสียงพี่กุ๊กเฮ้ย เฮ้ยรีบหนีกันเร็วเร็วหนี เฮ้ย ปลอดภัยหรือยังอ่ะ เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเจอตัวช่วยแล้วพี่กุ๊ก
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
อืม
เพราะว่าแค่เนี่ย นกหวีดเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่าซอมบี้ได้
นั่นสิ
ถ้าซอมบี้ปวดหูอ่ะก็อาจจะแค่เจ็บหูชั่วคราว
ใช่ กำจัดมันไม่ได้อ่ะ
งั้น กำจัดไม่ได้งั้นเราอ่ะก็ให้เด็กๆอ่ะ
อืม เออ
เข้าไปกัดซอมบี้
เฮ้ย ไม่ใช่พูดได้ไงล่ะ
ฮะ งั้นให้เด็กๆอ่ะเข้าไปล่อซอมบี้แทนไงเราก็หนี
อืม โอ้ยเป็นผู้ใหญ่ที่แบบดีมากเลยพี่กุ๊ก
ประชดปะเนี่ย
เออ เราต้องปกป้องเด็กสิพี่กุ๊ก
แล้ว ปกป้องเด็กเหรอ
อืม
งั้นเข้าไปกอดเด็กแล้วให้ซอมบี้กัด
ไม่ใช่ขนาดนั้น เด็กจะมีอาวุธไง เราไปยืมอาวุธเด็กมาใช้สิ
ยืมอาวุธ
อืม
ดาบพิฆาตอสูร หยุดหยุดเฮ้ยเด็กๆทำอะไรกันอยู่อะ
กำลังเล่นต่อสู้เพื่อฝึกฝน
ฝึก
ดาบ
ดาบ ฝึกฝนดาบเหรออันเนี้ยคือดาบพิฆาตอสูรใช่ไหม
ใช่
โอ้ยงั้น เอาไหนดีล่ะเอ่ม สีเหลืองสีแดงงั้นพี่กุ๊กกุ๊กอะขออันนึงได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้หลังโรงเรียนร้างมันมีซอมบี้นะแล้วไม่ใช่ซอมบี้ตัวเดียวนะมีทั้งซอมบี้มัธยมแล้วก็ซอมบี้ประถมอาจจะมากินน้องๆที่เป็นซอมบี้อนุบาลก็ได้
โอ้ยพี่ขี้โม้อ่ะ ใช่ซอมบี้ไม่มีจริงหรอก
ทำยังไงดีล่ะเด็กๆไม่ยอมให้ดาบพิฆาตอสูรน่ะ
น่าสิ
ทำยังไงดีล่ะทุกคนเฮ้ยซอมบี้ก็เดี๋ยวตามมาทันหรือเปล่าไม่รู้อะ ขโมยเลยไง
อืม
เฮ้ยเด็กๆตรงนั้นน่ะมีคนแจกไอติมดาบพิฆาตอสูรด้วยนะมีรสสตรอเบอรี่รสชาเขียวเฮ้ยแล้วก็มีรสสีเหลืองๆอ่ะรสอะไรไม่รู้วานิลาหรือเปล่าเออเนี่ยรีบไปเอาเลยอ๋อแต่ก่อนจะไปเอานะ ฝากพี่ๆก่อนนะโอเคนะไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ย อย่างเงี้ยต้องสู้ย่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะได้ผล เอาไงต่อเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยพยาพยาดาบหักเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดาบพิฆาตอสูรหักเฮ้ย
อุ้ยใช้การไม่ได้แล้วพี่กุ๊กกันเนี่ย
เฮ้ย ดูดิ
เหลืออันเดียวทำไงดีอะ
ทำยังไงดีซอมบี้
เฮ้ยตายไปแล้วนะ
ตายไปแล้วเหรอ
อืม
โอเค อย่างเงี้ยเราก็รอดแล้ว เฮ้ยแล้วเด็กๆพวกนั้นน่ะ
นั่นสิ
แล้วเราจะเอาไปคืนเด็กๆยังไงอะ
เอาไปคืนสภาพนี้พี่กุ๊ก
เหรอ เฮ้ย เฮ้ย บ๊ายบายซอมบี้ขอให้หายนะ